เก่งแล้วปุ๊บไปหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่แบบหลังแอ่นก็ผิดตูดโด่งก็ผิดต่อให้ตัวตรงเป็นกระดานก็ยังผิดผิดหมดตัวตรงเป็นกระดานก็ผิดตูดโด่งก็ผิด หลังแอ่นก็ผิดผิดทุกตรงนะคะถ้าทำถูกต้องก้นต้องม้วนท้องต้องเกร็งแข็งหลังโก่งเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะอ่ะดูนะคะ อันนี้ยืดขาไปตรงปุ๊บนะคะแล้วเราเกร็งหน้าท้องนะคะตูดมันจะม้วนดูก้นโค้ชนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยคือ plank ถูกต้องเห็นไหมหลังมันจะเล็กมันจะโค้งเล็กน้อยแล้วท้องเกร็งแล้วตูดม้วนนะคะเสร็จแล้วนะคะอยู่ท่านี้แล้วอย่าปล่อยอย่าปล่อยท้องต้องเกร็งตลอดเวลาแล้ว tap tap ก็คือเอามือแตะหัวไหล่ค้างเล็กน้อยอย่าเร็วเร็วแล้วจะไม่ได้กล้ามเนื้อแขนอย่าลืมว่าท่านี้ได้แขนด้วยนะคะเอาไปยี่สิบที เก่งแล้วปุ๊บไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ basic เลยนะคะเจ็ดท่าที่คุณจะต้องทำเป็นเป็นนะคะผลักสะโพก เอ็นขาหลังตึงถึงก้นแล้วย่อลง ขึ้นมาขมิบก้นแน่นนะคะไม่มีการย่ออย่างนี้นะคะ ตัวไม่เคลื่อนย้ายผิดไปวิธีง่ายๆคือทำสามเหลี่ยมทำสามเหลี่ยมก็คือหลังตรงเป็นกระดานพุ่งไปเป็นสามเหลี่ยมทำสามเหลี่ยมเสร็จลงขึ้นมาขมิบก้นแน่นนะคะอ่ะทำทั้งหมดนะคะ สิบห้าทีอ่ะเซตแรกทำด้านข้างให้ดูเซตสองทำด้านหน้าให้ดูลงไปค่ะลงไปไปสามเหลี่ยมลงขึ้นขมิบก้นแน่นหนึ่งสามเหลี่ยมลงขึ้นขมิบก้นแน่นสอง หก สาม สี่ ห้าช้าช้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดขมิบก้นแน่นนะคะ สิบสอง เล่นน้ำได้เปล่าเนี่ยเล่นน้ำได้เปล่า สิบ ทำสามเหลี่ยมทำสามเหลี่ยมปุ๊บย่อปุ๊บเข่าเกือบติดพื้นแต่ไม่ติดพื้นกลับมานับหนึ่งก้าวไปถอยสามเหลี่ยมลง สอง สามถอยสามเหลี่ยมลง สี่ถอยสามเหลี่ยมลงห้าไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเก่งหน้าท้องเก่งหน้าท้องเสร็จแล้วบิดเวลาเก่งหน้าท้องตูดจะตูดจากเด้งๆอย่างเงี้ยตูดจากเด้งๆมันจะผุบลงอันนี้ไม่เก่งอันนี้เก่งเห็นไหมเออเสร็จแล้วเราก็บิดกล้ามเนื้อท้อง มันจะบิดได้ไม่ไกลถ้าเราเกร็งหน้ากล้ามเนื้อท้องไว้ไอ้ประเภทแบบเข่าถึงศอกโหอันนี้ถ้าไม่อันนี้ไม่เก่งถ้าไม่เก่งแล้วมันจะหมุนแทบจะสามร้อยแปดสิบองศาได้เลยนะคะแต่ถ้าเราเก่งปุ๊บมันได้แค่นี้แล้วมันก็ติดแล้วอันนี้คือถูกต้องนะคะอ่ะอย่างแรกเกร็งหน้าท้องก่อนก้นม้วนเกร็งหน้าท้องบิดหนึ่งเสร็จแล้วเกร็งกล้ามท้องบิดกับสองไป สามเน้นเกร็งหน้าท้องนะคะไม่ต้องศอกชนเข่าไม่เกี่ยวค่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้านะคะถ้าเก่งมากกว่านั้นนะคะเราจะมีการเกร็งเสร็จแล้วมีการม้วนนะคะม้วนม้วนม้วนลงเล็กน้อย อย่างนี้มีการม้วน แต่มันจะโฟกัสยากขึ้นมันจะเก็บท้องบนได้มากขึ้นกล้ามเนื้อท้องบนได้มากขึ้นถ้าม้วนไม่เอาแต่บิดคือทั้งม้วนทั้งบิดนะคะอันนี้คือบิดบิดเฉยๆอันนี้คือม้วนด้วยบิดด้วย ม้วนด้วยบิดด้วยอ่าอันนี้จะเพิ่มท้องบนนะคะ